เปิดตัวในโปรเจกต์ Trainee A นะคะ กับค่ายดังอย่าง Big Hit Entertainment ให้แฟนๆ ชาวไทยได้กรี๊ดกันคอแทบแตกไปแล้วนะคะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาสำหรับน้องยอร์ช ยงศิลป์ค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆ กรี๊ดกันอีกครั้งนะคะ เมื่อ YouTube ของทาง Trainee A ค่ะ ก็ได้มีการอัปโหลดคลิปตามติดชีวิตน้องยอร์ชนะคะ โดยในคลิปเนี่ยก็มีบางช่วงที่น้องยอร์ชนั้นได้เล่าถึงจุดเริ่มต้น บนเส้นทางการเป็นเด็กฝึกหัด แล้วก็สาเหตุค่ะที่ตัดสินใจเลิกเป็นนักแสดงว่าผมเนี่ยเป็นนักแสดงไทยมาตั้งแต่อายุ สิบ ปี เดิมทีนะคะผมชอบ K-pop มากอยู่แล้ว ตอนอยู่ที่ไทยก็ฟังเพลง K-pop เยอะแล้วก็เต้นตามอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันก็ทำให้ผมนั้นอยากทำงานเพลง K-pop ขึ้นมา แล้วก็ได้เลิกเป็นนักแสดงและเดินทางมาเกาหลีครับ ผมเนี่ยมาช้ากว่าคนอื่นๆ ก็เลยต้องฝึกซ้อมมากกว่าใคร มีคลาสเรียนเยอะ แต่ว่าถึงจะเหนื่อยยังไงก็ตามนะคะ พวกเราก็ต้องเดบิวต์กันต้องทำกันเต็มที่ครับ สู้ๆ และยังและและยังได้พูดในคลิปอีกนะคะ บอกว่าขอบคุณทีมเราทุกคนมากเลยครับ ทุกคนนิสัยดีมาก ผมเนี่ยไม่เก่งภาษาเกาหลี พวกเราเนี่ยก็ช่วยดูแลกันเป็นอย่างดี และถึงจะเหนื่อยจากการซ้อมจนดึกทุกวัน แต่ก็ซ้อมไปด้วยกัน ทำให้สามารถทำได้อย่างเต็มที่ดีมากเลยครับ ตอนนี้พวกเขานั้นเป็นเหมือนครอบครัวที่เกาหลีของผมเลยครับ ขอบคุณนะ
안녕하세요, 여러분. 그 저는 태국에서 온 연습생 요시입니다. 태국에서 열 살 때부터 배우였어요. 원래부터 저는 K-pop 너무 좋아해요. 태국에서 있을 때도 K-pop 많이 듣고 많이 따라하고 그랬어요. 그러다가 K-pop 음악 하고 싶어서 연기 그만두고 한국에 오게 됐어요.
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Trueinside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ